หมดหนี้หมดสินหรือยังยังแต่อาจารย์ปฏิบัติตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าอาจารย์หมดหนี้หมดสินได้ลูกศิษย์อาจารย์หลายคนหมดหนี้หมดสินเพราะปฏิบัติตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าได้อาจารย์ไม่เคยพูดนะว่าปฏิบัติตามหลักคำสอนอาจารย์สิทุกคนจะดีขึ้นไม่แต่อาจารย์บอกว่าให้ทุกคนปฏิบัติตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้ากลับมาอยู่ในกุศลกรรมบถ10ศีลสมาธิปัญญา
เขาก็มีการมองด้วยเหมือนกันนะคะ อันนี้มีการถามว่าอาจารย์เหมือนกับว่าเวลาอาจารย์สอนเนี่ยไม่คิดว่าศาสนาอื่นเขาก็มีความเชื่อของเขาแบบนั้นเหมือนกันหรอ
มันเป็นเรื่องของเขาไงไม่ใช่เรื่องของอาจารย์ ศาสนาอื่นเขาก็พูดมุมในมุมของศาสนาเขาเวลาเขาพูดมุมศาสนาเขาเขาพูดถึงศาสนาอื่นไหม
ค่ะ
เขาก็ต้องกระทบศาสนาอื่นมันเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะประกาศศาสนาของตัวเองโดยไม่กระทบใคร
ค่ะ
มันเป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้อาจารย์ถามว่าเวลาพิธีกรอ่านข่าวเป็นไปได้ไหมที่จะไม่กระทบใครเลย
โอ้เป็นไปไม่ได้
เห็นไหมในเมื่อสุด
มันก็ต้องกระทบไม่ฝ่ายหนึ่งก็ฝ่ายหนึ่งหรือทั้งสองฝ่าย
ถูกต้องสุดท้ายแล้วเวลาเราพูดอะไรก็ตามที่เป็นหลักสัจจะความจริงตามความเชื่อที่เรายึดถืออยู่มันย่อมกระทบกับทุกฝ่าย คำถามกลับไปถามตัวเองก่อนด่าอาจารย์ว่าอาจารย์เนี่ยสอนธรรมะไม่กระทบกับคนอื่นไม่กระทบกับความเชื่อคนอื่นไม่ได้เหรอลองกลับไปถามตัวเองตัวเองลองพูดถึงใครคนใดคนหนึ่งเราไม่กระทบถึงเขาทำได้ไหม ทุกวันนี้เรายังนั่งนินทาชาวบ้านยังพูดเฮ้ยฉันพูดความจริงก็ความจริงมึงกระทบชาวบ้านไหมล่ะสุดท้ายมันก็กระทบชาวบ้านอยู่ดีดังนั้นก่อนจะว่าคนอื่นกลับไปดูตัวเองซิว่าตัวเองสามารถพูดอะไรโดยที่ไม่กระทบบุคคลที่3ทำได้แล้วหรือยังถ้าทำได้แล้วค่อยบอกสอนอาจารย์ถ้ายังทำไม่ได้หุบปากไปก่อนหน้าที่มีแค่นั้นเลย
อย่างนี้ถามไม่ได้แล้วนะถ้างั้นอะ <laughs> ถามไม่ได้แล้วนะ
เห็นไหมสุดท้ายมันก็ต้องกระทบคำถามคือ ช่วงแผ่นดินไหวมีดราม่าเรื่องศาสนาหนึ่งมีผู้นำศาสนาหนึ่งออกมาประกาศศาสนาคำถามคือกระทบไหมกระทบเนี่ยพระเจ้าเป็นพระเจ้าหนึ่งเดียวเท่านั้นเราไม่พูดถึงศาสนาใครพระเจ้าเป็นพระเจ้าหนึ่งเดียวเราต้องเชื่อพระเจ้าถ้าไม่เชื่อพระเจ้าไม่รอดอ้าวแสดงกูไม่เชื่อพระเจ้าแสดงว่ากูไม่รอดกระทบไหมกระทบแล้วดังนั้นใครจะประกาศเรื่องใดในเรื่องความเชื่อย่อมกระทบกับทุกๆคนเป็นเรื่องธรรมดาพระพุทธเจ้าทรงประกาศอริยสัจสี่ย่อมกระทบกับสมณพราหมณ์เหล่าอื่นที่เขามีความเชื่อว่าการล้างบาปด้วยการลงแม่น้ำคงคาเนี่ยสามารถล้างบาปได้พระพุทธเจ้าบอกว่าไม่ได้นั่นกระทบแล้วเห็นไหมพระพุทธเจ้าบอกว่าหลักอริยสัจสี่คือศีลสมาธิปัญญาสามารถแก้กรรมได้แต่แก้กรรมของพราหมณ์ไม่สามารถแก้กรรมได้อ้าวไม่กระทบเหรอสุดท้ายมันก็กระทบอยู่ดีดังนั้นในเมื่อพูดตามหลักสัจจะความจริงความจริงย่อมกระทบกับสิ่งที่เป็นความเชื่อหรือคำลวงคำหลอก
กระทบ
ความจริงมันย่อมกระทบกับสิ่งที่ไม่จริงไงเป็นเรื่องปกติธรรมดา
คือถ้าเกิดสมมติฟังในมุมดิฉันนะดิฉันก็จะมีความรู้สึกว่าอาจารย์เบียร์เนี่ยก็คือสอนในหลักธรรมของพระพุทธเจ้าเอาพระพุทธเจ้ามาอิงแล้วก็มีการสอนตามคำสอนของท่านแต่อาจารย์เบียร์เคยได้ยินคำนี้ไหมคะบอกว่าอาจารย์เบียร์บอกว่าสอนธรรมแต่จริงๆไม่ได้สอนธรรมหรอกกำลังสร้างลัทธิของตัวเองเคยได้ยินไหมคะ
ก็เคยหลายคนก็พยายามพูดว่าอาจารย์สร้างลัทธิ
ดิฉันงงมากอันนี้คือ
คำว่าลัทธิเนี่ยอาจารย์ต้องเป็นศาสดา เพราะถ้าลัทธิต้องมีเจ้าของไงเจ้าต้องมีศาสดาแต่อาจารย์ตั้งตัวเองเป็นศาสดาไหมล่ะอาจารย์อ้างแต่พระพุทธเจ้าอาจารย์ให้ทุกคนวิ่งไปหาพระภิกษุสงฆ์ให้ไปทำบุญไปกราบไหว้ครูบาอาจารย์แล้ววันหนึ่งอาจารย์ก็จะบวชเข้าไปอยู่ในบวรพุทธศาสนาเป็นสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นลูกศิษย์ของครูบาอาจารย์ที่อยู่ตามวัดวาอารามแล้วจะบอกว่าอาจารย์ตั้งลัทธิได้ยังไงถ้าอาจารย์ตั้งลัทธิอาจารย์ต้องไม่ไปบวชอาจารย์ต้องอยู่ในฐานะตัวนี้แล้วตั้งศาสนาขึ้นมาใหม่โดยไม่อิงคำสอนของพระพุทธเจ้าโดยไม่อิงการที่จะให้ทุกคนเนี่ยไปหาครูบาอาจารย์หรือไปทำบุญตามวัดวาอารามแต่คำถามคืออาจารย์อิงกับศาสนาอิงกับพระภิกษุสงฆ์อาจารย์เข้าไปกราบครูบาอาจารย์เข้าไปกราบพระภิกษุสงฆ์เอาเงินไปบริจาควัดวาอารามแต่บอกว่าอาจารย์ตั้งศาสนาแล้วคำสอนที่อาจารย์สอนทุกอย่างเป็นหลักคำสอนพระพุทธเจ้าอะไรบ้างล่ะที่ไม่ใช่หลักคำสอนพูดมาสิอะไรที่อาจารย์พูดแล้วหนีจากคำว่าหลักอริยสัจสี่อะไรที่อาจารย์พูดแล้วหนีจากคำว่าอิทัปปัจจยตาก็พูดมาสิไม่มีสุดท้ายแล้วเวลาอาจารย์ถามกลับไปไม่เห็นมีใครตอบอะไรได้อาจารย์สักคนหนึ่ง
อาจารย์ก็เลยบอกว่าอาจารย์ไม่ได้สร้างลัทธิอาจารย์คืออยู่ในพระพุทธศาสนา
ไม่สร้าง ถูกต้องถ้าอาจารย์สร้างลัทธิอาจารย์ต้องเป็นศาสดาแล้วศาสดาตื่นธรรม
หรือว่าเป็นเพราะอย่างนี้อาจารย์หรือว่าเป็นเพราะการสอนของอาจารย์มันมีสไตล์ของตัวเองเขาก็เลยคิดว่าลักษณะแบบนี้มันไม่ได้ตรงตามกำหนดที่เขาเชื่อว่าการอยู่ในพุทธศาสนาต้องเป็นแบบนี้ต้องเรียบร้อยแบบนี้ต้องพูดแบบนี้ต้องสอนแบบนี้และด้วยความที่อาจารย์เป็นฆราวาสหรือเปล่า
ต้อง ก็อาจารย์เป็นฆราวาสไง
เป็นไปได้ไหมคะ
ก็ถ้าอาจารย์เป็นพระมานั่งด่าแบบนี้เข้ามาด่าอาจารย์
ไม่เพราะว่าคนละแบบนะอาจารย์เพราะว่าเป็นพระเนี่ยบางท่านเราจะมีความรู้สึกว่าท่านมีสไตล์เป็นของตัวเองอะท่านจะด่าท่านอะไรแต่ด้วยความที่ท่านอยู่ในผ้าเหลืองไง
ยิ่งอยู่ในพระเหลืองยิ่งต้องสำรวมมากกว่าอาจารย์อีกอาจารย์ไม่ได้อยู่ในพระเหลืองอาจารย์มีศีลอุโบสถ8ประการที่อาจารย์รักษาอยู่ควบคุมไว้แค่นี้คำถามคือในอุโบสถ8ประการมีข้อไหนละห้ามโผงผางโวยวายมันไม่มีไงแต่ในพระมีไหมในพระมีไงเพราะนั้นอาจารย์เนี่ยมีแค่ศีล8เนี่ยหรือศีลอุโบสถเนี่ยตัวเนี้ยครอบไว้ถ้าในฐานะฆราวาสก็มีแค่ศีล5ครอบไว้ดังนั้นทุกคนสามารถทำได้หมดคำถามคือตัวเองตัวคุณเองก็ทำทำไมเราถึงทำไม่ได้เราเวลาเราสอนเนี่ยตามสไตล์ใครจะสอนแบบไหนก็ได้แต่อย่าผิดจากหลักสัจจะความจริงผิดจากหลักการและเหตุผลแต่คำถามแต่ละคนพูดจาอ่อนหวานอย่างที่พวกเราเชื่อกันบางทีเชื่อศาสตร์การพยากรณ์เชื่อศาสตร์การทำพิธีกรรมสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา คำถามคือพูดจาอ่อนหวานโน้มน้าวแต่เสียเงินไปเท่าไหร่แล้วหมดเงินหมดเนื้อหมดเนื้อหมดตัวหมดเงินหมดทองไปเท่าไหร่แล้วชีวิตดีขึ้นหรือยังยังหมดหนี้หมดสินหรือยังยังแต่อาจารย์ปฏิบัติตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าอาจารย์หมดหนี้หมดสินได้ลูกศิษย์อาจารย์หลายคนหมดหนี้หมดสินเพราะปฏิบัติตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าได้อาจารย์ไม่เคยพูดนะว่าปฏิบัติตามหลักคำสอนอาจารย์สิทุกคนจะดีขึ้นไม่แต่อาจารย์บอกว่าให้ทุกคนปฏิบัติตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้ากลับมาอยู่ในกุศลกรรมบถ10ศีลสมาธิปัญญากลับมาอยู่ในกายสุจริตวาจาสุจริตใจสุจริตตามหลักคำสอนของพระองค์ชีวิตเราจะแก้ได้มีคนมาขอหวยกับอาจารย์จะกระโถนตีปากให้มาขอหวยขอเลข
ว่ามีคนกล้ามาขออาจารย์เหรอคะ
โอ้ยขอประจำอาจารย์ไปไหนก็มีแต่คนขอหวยคำถามมานัมเบอร์วันเลยคือหวยมาอันดับแรก
ของจริงเขาก็ยังกล้าถามเนาะ
จริง ก็ยังกล้าถามเพราะก่อนหน้านี้คนมันเอาเลขอาจารย์ไปตีกันเยอะแยะจนถูกหวยง่าย5งวดติดล่าสุดอาจารย์ไปขึ้นมอเตอร์ไซค์ที่ตึกถล่มเข้าไปบริจาคของคนก็ไปโฟกัสที่เลขทะเบียนปรากฏมาไปซื้อเลขทะเบียนถูกหวยอีกงวดที่ผ่านมาถูกหวยเลขทะเบียน
ขอดูกระโถนหน่อยมีเลขอะไรหรือเปล่าเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวจะโดนกระโถนจริงๆแล้วทีนี้นะเพิ่งพูดอยู่แบบเนี่ยนะ เนี่ยบางคนมันก็ไปขอกันแต่ความเป็นจริงอาจารย์ไม่ได้ใบ้หวยเลยแล้วอาจารย์พยายามสอนทุกคนว่าอย่าไปสนใจกับเรื่องพวกนั้นสุดท้ายแล้วเราจะรวยไม่รวยมันอยู่ที่การกระทำของตัวเราเองมันเป็นโภคทรัพย์เก่าของเราถ้าเรามีเงินมีทองของเราเคยสะสมบุญมาต่อให้เราจะหนีจากโชคลาภตัวนี้ยังไงมันก็หนีไม่พ้นแต่ถ้าเราไม่เคยทำบุญมาไปขวนขวายในการขูดเลขเอาแป้งไปทาต้นไม้ไปขอพรยังไงให้ตายมันก็ไม่ถูกเพราะเราไม่เคยสะสมโภคทรัพย์บำเพ็ญบุญเรื่องนี้มาดังนั้นอย่าไปขวนขวายกับเรื่องนี้เยอะใช้ชีวิตให้มันมีความสุขในปัจจุบันไม่ต้องไปเสียเงินเสียทองเยอะแยะไม่ต้องไปสะเดาะเคราะห์ต่อชะตายอมรับผลของการกระทำแล้วพัฒนาตัวเองแก้ไขตัวเองใหม่
สะสมบุญเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างบุญที่จะได้มีโภคทรัพย์หูผึ่งเลยทำไงคะอาจารย์คะ
พระพุทธเจ้าบอก5อย่างอยากได้อะไรก็แล้วแต่สร้างเหตุสมความปรารถนา5เรื่องศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญาศรัทธาคืออะไรศรัทธาอย่างลงมั่นอย่างไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้าโดยส่วนเดียว กลับไปถามตัวเองทุกวันนี้ยังหวั่นไหวต่อพระพุทธเจ้าอยู่ไหมยังหวั่นไหวไปหาหมอดูบ้างไปสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาบ้าง
เนี่ยก็แซะเขาอีกแล้วอาจารย์ก็แซะกลับมาแซะเขาอีก
เราไม่ได้แซะอันนี้เราพูดตามความเป็นจริงพระพุทธเจ้าเป็นผู้บัญญัติเองว่าเรายังหวั่นไหวต่อความเชื่อของพระองค์การศรัทธาโดยพระองค์โดยส่วนเดียวนั่นหมายความว่าต้องเชื่อในคำพระองค์พระองค์บอกว่ากรรมหรือสุขทุกข์ไม่มีใครโดนบันดาลกรรมหรือสุขทุกข์เนี่ยตนเองก็โดนบันดาลไม่ได้กรรมหรือสุขทุกข์ไม่ได้เกิดจากถ้าตนเองและผู้อื่นโดนบันดาลกรรมหรือสุขทุกข์ไม่ได้เกิดขึ้นเองลอยๆโดยปราศจากเหตุและปัจจัย คำถามคือเวลาเราไปสะเดาะเคราะห์ต่อชะตามันทุกอย่างเกิดขึ้นลอยๆอ่ะเราเชื่อเอาไม่รู้มันได้มาลอยๆทำแล้วสบายใจเนี่ยเรียกว่าหวั่นไหวต่อพระรัตนตรัยกลับไปถามตัวเองว่าเรายังศรัทธาอย่างลงมั่นไหมถ้ายังหวั่นไหวอยู่ไม่ต้องพูดเรื่องโภคทรัพย์ศีลห้าบริบูรณ์หรือยัง
ค่ะ
สีเลนะสุขติงยันติศีลนั้นเป็นไปเพื่อสุคติโลกสวรรค์สีเลนะโภคสัมปทานศีลนั้นเป็นเหตุให้ได้โภคทรัพย์ใหญ่สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเยศีลนั้นเป็นเบื้องต้นแห่งการได้มาซึ่งมรรคผลนิพพานคำถามคือเรามีศีลบริบูรณ์สมบูรณ์แล้วหรือยังเรารักษาศีลห้ากันไหมอยากได้โภคทรัพย์ทำไมไม่ไปรักษาศีลล่ะรักษาศีลห้าเนี่ยเราเว้นจากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดโกหกดื่มสุราใครรักษาศีลห้าได้ย่อมนำมาซึ่งโภคทรัพย์ใหญ่ได้เนี่ยกลับกลายเป็นเรากลับไปทำวิธีการอะไรไปสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเบิกแว่เวียนเทียนแทนที่จะมารักษาศีลห้าสุตตะฟังคำสอนพระพุทธเจ้าเยอะๆไม่ใช่ไปฟังคำพยากรณ์เทพเทวาอะไรไม่ใช่มาฟังคำสอนพระองค์ สุคติโลกสวรรค์ไปยังไงศีลสมาธิปัญญาคืออะไรกุศลกรรมบถ10กายวาจาใจสุจริตทำยังไง สมาธิปัญญาทำยังไงนี่มาฟังคำสอนของพระองค์เยอะๆเก็บไว้เยอะๆเรียกว่าสุตตะคือการฟังฟังอะไรฟังเนื้ออรรถเนื้อธรรมคำสอนของพระองค์ จาคะรู้จักแบ่งปันคนอื่นแล้วหรือยังรู้จักสละรู้จักให้โดยละความตระหนี่ขี้เหนียวในใจโดยปราศจากมลทินไม่หวังอยากได้สิ่งใดตอบแทนกลับคืนมาทุกวันนี้เวลาเราให้เป็นไงอธิษฐานขอทุกอย่าง20 บาทมึงขอ6 ล้านอย่างเงี้ยแต่ทำบุญใส่ซอง20 บาทจะถวายถูกรางวัลที่1อย่างเงี้ยเนี่ยเราขอผลเราหวังผลโดนบันดาลตลอดเวลาพระเจ้าบอกว่าการหวังผลจะได้แค่ผลแต่ไม่มีอานิสงส์ซึ่งอานิสงส์เนี่ยเป็นตัวใหญ่กว่าผลอานิสงส์เนี่ยเป็นเหตุที่เราได้ตามความปรารถนาละความตระหนี่อย่าไปหวังอยากได้สิ่งใดตอบแทนกลับคืนมาถ้าเราไม่อยากได้สิ่งใดตอบแทนกลับคืนมาเราจะไม่ผิดหวังในเรื่องอะไรเลยถ้าเราคาดหวังมันจะเดินไปสู่ความผิดหวังถ้าเราไม่คาดหวังเราจะได้สมความปรารถนานั้น สุดท้ายคือตัวของปัญญายอมรับทุกอย่างตามความเป็นจริงอะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเกิดเพราะมันเกิดตามการกระทำทางกายวาจาใจอันทุจริตหรืออันสุจริตของตัวเราเองเราปฏิบัติกายวาจาใจสุจริตย่อมให้ผลทางสุจริตเราปฏิบัติกายวาจาใจอันทุจริตย่อมให้ผลทางทุจริตยอมรับซะว่าเราเป็นผู้รับผลเราเป็นผู้ลงมือกระทำต้องรับผลไม่ใช่เอ้ยขอหนีหน่อยพยากรณ์มาหน่อยสิว่าฉันจะแก้กรรมยังไงดีชีวิตฉันจะรวยยังไงจะหมดหนี้สินยังไงอยากหมดหนี้ไปทำงานหาเงินยอมรับผลการกรรมหนี้เป็นหนี้เพราะอะไรก็ตัวเองเป็นคนทำเองเป็นคนก่อร่างสร้างหนี้เองและใครต้องเป็นคนใช้หนี้ก็ตัวเราเองต้องเป็นคนใช้หนี้ยอมรับสภาพพิจารณาทุกอย่างว่าไม่มีอะไรเป็นตัวตนจริงของเรายอมรับทุกอย่างไปตามความเป็นจริงแล้วอยู่กับมันให้ได้แล้วแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่หวนกลับไปทำในสิ่งที่ผิดพลาดอีกแล้วชีวิตเราจะเดินสู่ความเจริญได้